สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน กับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาดูกรณีที่นายอูเจาเชี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไต้หวัน ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษผ่านสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ระบุว่าจีนใช้แรงกดดันทางทหารและวิธีการอื่นๆบีบบังคับไต้หวันให้ยอมจำนนส่งผลให้สถานทูตจีนในไทยออกแถลงการเรียกร้องให้แก้ไขวิดีโอคลิปดังกล่าว ซึ่งล่าสุดคลิปวิดีโอนี้ถูกตั้งค่าเป็นวิดีโอส่วนบุคคลแล้ว ประชาชนทั่วไปจึงไม่สามารถรับชมได้
เมื่อเร็วๆนี้สถานีโทรทัศน์ไทย PBS เผยแพร่บทสัมภาษณ์พิเศษของนายอูเจาเซียที่เน้นย้ำว่าจีนกำลังใช้การคุกคามทางทหาร การสร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจและลิดรอนพื้นที่ในเวทีนานาชาติเพื่อบีบบังคับให้ไต้หวันยอมจำนน เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยออกแถลงการตำหนิไทย PBS ที่ให้พื้นที่แก่นายอูเจาเซีย ซึ่งถือเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อเอกราชไต้หวันกล่าวคำพูดเลวไหล พร้อมเรียกร้องให้ถอดเทปสัมภาษณ์ดังกล่าวออก
中国的干扰不应该成为我们是不是在国际社会上面发生的一个干扰的这个因素。相反的，我们应该更努力。
อูเจาเซียโพสต์ข้อความตอบโต้บนแพลตฟอร์มโซเชียลระบุว่าจีนติดอันดับเสรีภาพสื่อที่เลวร้ายที่สุดในโลกยังกล้าแทรกแซงเสรีภาพสื่อในไทย ทั้งนี้บทสัมภาษณ์พิเศษดังกล่าวถูกปิดเป็นวิดีโอส่วนบุคคลแล้วสืบเนื่องจากการประชุมเอเปกที่กำลังจะเริ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ทั่วโลกต่างจับตามองการพบกันระหว่างไบเดนกับสีจิ้นผิงในวันที่ 15 พฤศจิกายน นี่คือการพบปะแบบตัวจริงครั้งที่ 2 ระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐกับสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน ครอบคลุมประเด็นสถานการณ์ระหว่างประเทศวิกฤตเศรษฐกิจและสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ระหว่างอิสราเอลกับฮามาส
And we do not want to see a firefight in a hospital where innocent people, helpless people, people seeking medical care are caught in the crossfire.
นายเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวกล่าวในบทสัมภาษณ์พิเศษว่าไบเดนมีความมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทหารกับจีนแต่หลายฝ่ายกังวลว่าจะมีการพูดคุยในประเด็นช่องแคบไต้หวันหรือไม่อย่างไรนายอูเจลเซียเผยว่าในเบื้องต้นคาดว่าจะมีการคุยกันในเรื่องนี้แต่ไม่มีข้อสงสัยใดๆต่อการสนับสนุนไต้หวันของสหรัฐ
วันนี้กลุ่มแรงงานต่างชาติเดินทางมาพร้อมกับแรงงานที่ตกเป็นเหยื่อเพื่อร้องเรียนต่อกระทรวงแรงงานไต้หวันว่ามีบริษัทเอเย่นต์บางรายทำเรื่องโอนย้ายนายจ้างโดยมีการเก็บค่าหัวคิวจากแรงงานและยังขอให้นายจ้างจ่ายเงินค่าซื้อตั๋วด้วยจึงขอให้รัฐบาลดำเนินการสอบสวนอย่างเคร่งครัดทั้งนี้กระทรวงแรงงานย้ำว่าจะตรวจสอบอย่างละเอียดหากทำผิดจะถูกลงโทษปรับสูงสุดและระงับการดำเนินกิจการ1ปี
My transferring permit was withheld by my broker. I messaged my broker that I wanted to get my transferring permit, but he refused to give it to me.
แรงงานต่างชาติที่เป็นผู้เสียหายกล่าวว่าก่อนหน้านี้อยากเปลี่ยนนายจ้างแต่เอเย่นไม่คืนหนังสือแจ้งการเลิกจ้างให้โดยใช้เหตุผลว่าไม่สามารถใช้วิธีจ้างงานโดยตรงจนกระทั่งเธอเรียกร้องหน่วยงานรัฐจึงได้เอกสารคืนคาดไม่ถึงว่าเอเย่นใช้ช่วงระหว่างที่เธอกำลังหานายจ้างใหม่รายงานว่าเธอเป็นแรงงานขาดการติดต่อกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมาย
因为需求它的急迫性，所以他强迫了雇主签下了卖身契，他甚至向雇主勒索了赎身费。
กลุ่มสิทธิแรงงานต่างชาติพาเหยื่อแรงงานต่างชาติที่เป็นผู้เสียหายไปประท้วงหน้าที่ทำการกระทรวงแรงงานเรียกร้องให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับปัญหานี้อย่างจริงจังพร้อมทั้งวิจารณ์ความเลวร้ายของเอเย่นกลุ่มนี้ที่ไม่เพียงเรียกเก็บค่าซื้อตัวจากแรงงานแล้วยังเรียกเก็บค่าไถ่ตัวจากนายจ้างด้วยขอให้รัฐบาลสอบสวนอย่างเคร่งครัด
中介有违反劳工意识，留置他的文件到渔公司联，这些违规请会交请地方政府去查处。
กระทรวงแรงงานเน้นย้ำว่าจะขอให้รัฐบาลท้องถิ่นสอบสวนและลงโทษผู้ฝ่าฝืนโดยมีโทษปรับสูงสุด 1.5 ล้านเหรียญไต้หวันสั่งระงับการประกอบธุรกิจเป็นเวลา 1 ปีหากมีการเรียกเก็บค่าซื้อตัวหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ผิดกฎหมายก็จะถูกปรับอย่างหนักโดยในปีนี้มีเอเย่นผิดกฎหมายถูกปรับแล้วทั้งหมด 8 ราย
อิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลให้พื้นที่กรุงไทเปและนครนิวไทเปมีอุณหภูมิลดลงต่ำกว่า 20 องศาเป็นครั้งแรกนะคะมรสุมลูกนี้คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อไต้หวันถึงวันพุธขณะที่วันพฤหัสบดีจะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออีกระลอกเคลื่อนตัวเข้ามาอุณหภูมิจะยิ่งลดต่ำลงไปอีกโดยเฉพาะช่วงเช้ามืดวันเสาร์อาจมีอุณหภูมิลดลงแตะระดับมวลอากาศเย็น อิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นโดยเฉพาะนครเทาหยวนตอนเช้าวัดอุณหภูมิต่ำสุดได้ที่ 14.5 องศาเซลเซียสเขตรุ่ยฟังนครนิวไทเปก็วัดได้เพียง 14.7 องศาเซลเซียสกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าชายฝั่งทะเลทางตอนเหนือของจีหลงพื้นที่ภูเขากรุงไทเปและพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักและยังขอเตือนว่าสัปดาห์นี้จะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือระลอก 2 พัดมาเสริมกำลังและส่งผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์นี้และอาจได้ปะทะกับลมหนาวลูกแรกของปีนี้ด้วยทั้งนี้แพทย์เตือนว่าอากาศแปรปรวนหนักกลุ่มผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจและผู้สูงอายุต้องรักษาความอบอุ่นให้กับร่างกายเพื่อหลีกเลี่ยงอาการเฉียบพลันในระบบทางเดินหายใจ คุณผู้ชมคะไต้หวันจัดให้กัญชาเป็นยาเสพติดประเภท 2 แต่บางประเทศเช่นไทยกัญชากลับเป็นสิ่งถูกกฎหมายซึ่งเมื่อเร็วๆนี้มีข่าวว่าเน็ตไอดอลไต้หวันถูกจับข้อหาครอบครองกัญชาจนเกิดเป็นประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับกัญชาถูกกฎหมายในไต้หวัน
เมื่อไม่นานมานี้มียูทูบเบอร์ชื่อดังหลายคนถูกจับกุมข้อหาครอบครองกัญชาส่งผลให้สังคมเกิดข้อถกเถียงกันว่าควรให้กัญชาถูกกฎหมายหรือไม่ภาคประชาสังคมจึงทำแบบสำรวจพบว่า 93.5% ของผู้ตอบแบบสอบถามไม่เห็นด้วยกับการให้กัญชาถูกกฎหมาย
支持大麻合法化，对大麻支持跟态度不仅显著低于不支持者。整个问卷勾数走过以后呢，几乎所有的93.5%的人是不同意的。
ในบรรดาแบบสอบถามทั้งหมด 38,502 ฉบับ คำถามที่ประชาชนตอบถูกมากที่สุดคือวัยรุ่นที่ใช้กัญชาอย่างหนักและต่อเนื่อง จะทำให้สติปัญญาหรือ IQ ลดลง ส่วนคำถามที่ตอบถูกน้อยที่สุดคือการใช้กัญชาในบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะในสหรัฐอเมริกา ตามมาด้วยพื้นที่ที่ใช้กัญชาถูกกฎหมายในสหรัฐ อนุญาตให้ใช้กัญชาทางการแพทย์ก่อนแล้วจึงใช้เพื่อสันทนาการนอกจากนี้เมื่อไม่นานมานี้กองคดีอาญานครนิวไทเปเพิ่งจับกุมนักศึกษาปริญญาโทขายกัญชา ทำให้ภาคประชาสังคมเรียกร้องให้รัฐบาลส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ข้อมูลเกี่ยวกับสารแคนนาบินอยด์ในกัญชาและกัญชาทางการแพทย์อย่างกว้างขวาง และเพิ่มความรู้เรื่องการต่อต้านสารเสพติดในสถานศึกษา ให้ทุกคนเข้าใจประโยชน์ทางการแพทย์ไปพร้อมกับการป้องกันพฤติกรรมใช้ยาในทางที่ผิดเพื่อป้องกันสุขภาพของนักเรียน
เมื่อเดือนที่แล้วสมาคมคุ้มครองผู้บริโภคไต้หวันได้สุ่มตรวจสอบร้านน้ำแข็งใส 22 แห่งในเขตภาคใต้นะคะ พบว่า 9 ร้านในนครเกาสงมี 8 ร้านที่พบเชื้อเอนเทอโรแบคทีเรียเกินเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งในจำนวนนี้มี 1 ร้านเกินเกณฑ์มาตรฐานถึง 200,000 เท่า ส่วน 8 ร้านที่นครไทหนานก็มี 6 ร้านไม่ผ่านเกณฑ์ ซึ่งในจำนวนนี้มี 1 ร้านพบเชื้อเอนเทอโรแบคทีเรียเกินมาตรฐานถึง 70,000 เท่า เมื่อเดือนที่แล้วสมาคมคุ้มครองผู้บริโภคไต้หวันได้ลงพื้นที่สุ่มตรวจสอบส่วนผสมที่จำหน่ายอยู่ในร้านน้ำแข็งใส 22 ร้าน ตั้งแต่นครไทหนานลงไปทางใต้ โดยใช้วิธีปลอมเป็นผู้บริโภคไปซื้อ โดยหลังจากซื้อมาแล้วก็ส่งน้ำแข็งใสด้วยอุณหภูมิต่ำตรงไปยังห้องแลบเพื่อตรวจสอบว่ามีเชื้อเอนเทอโรแบคทีเรียเกินมาตรฐานหรือไม่ ซึ่งร้านที่ถูกสุ่มตรวจในนครไทหนานและเกาสงมีสัดส่วนเกินเกณฑ์มาตรฐานค่อนข้างสูง โดยที่เกาสงมีร้านเกินเกณฑ์มาตรฐานถึง 200,000 เท่า ส่วนไทหนานก็มีร้านเกินเกณฑ์มาตรฐานถึง 70,000 เท่า แพทย์เตือนว่าผู้สูงอายุและเด็กหากรับประทานอาหารที่มีเชื้อเอนเทอโรแบคทีเรียมากเกินเกณฑ์มาตรฐาน จะทำให้กระเพาะอาหารและลำไส้มีอาการอักเสบรุนแรงเฉียบพลันและอาจเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ